สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆเช้า ยินดีต้อนรับทุก user นะคะ วันนี้มาไวนะคะ ตีสี่ยี่สิบหกไม่เป็นไรนะคะ ขึ้น เร็วกว่าสี่นาที ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ทุกๆบ้านเลยช่องทางนะคะ แต่ละช่องทางเนาะ ซึ่งโดสของเราก็นะคะ จะเพิ่มช่องทางให้กับพี่น้องเพื่อนเกษตรกรที่มีความสนใจเรื่องของโดสนะ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการใช้อัตราการผสมคุณสมบัติต่างๆนะ เราก็เพิ่มช่องทางกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ อ่ารับชมแล้วก็เข้ามารับฟังได้อย่างเต็มอิ่มนะ ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจนถึงสองทุ่มนะคะ อ่าซึ่งพวกเราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแบ่งปันความรู้ให้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโดส แล้วก็ต้องการสั่งซื้อในราคาที่ประหยัดนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะในไลฟ์นะคะเราจะลดฉ่ำกระหน่ำไลฟ์เลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของลดราคานะคะ ท่านใดที่ต้องการซื้อในราคาประหยัดก็สามารถเข้ามานะคะ ใน ในไลฟ์เราได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในราคาย่อมเยา และท่านใดที่สงสัยเกี่ยว คุณสมบัติในแต่ละตะกร้าใช้แบบไหนอะไรยังไงก็สามารถที่จะ พูดคุยสอบถามขึ้นมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณวรวัฒน์ฟาร์มนะคะ คุณเอ็นคุณ ศูนย์สามศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็ใครเอ่ยรถจัมโบ้นะคะ ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ คุณยู ยินดีต้อนรับค่ะ ทุกๆ user ที่เข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ user นะ คุณฟอง ถ้าทักทายใครไม่ทันกราบขออภัยด้วยกันนะคะ อ่าพี่ออยจะขึ้นมาแบ่งปันทุกวันนะคะในเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของวิธีการใช้อัตราการผสมยังไง แล้วก็พร้อมปักตะกร้าให้เพื่อนๆได้ซื้อนะคะ ได้ได้ใช้ได้จ่ายได้แบบในราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ สวัสดีนะคะ คุณรูปชาวนาด้วยนะคะ คุณนัท อ่า สั่งแล้วครับฝันดีครับ สั่งแล้วครับฝันดีครับ คุณวรวัฒน์ฟาร์มนะคะ แสดงว่าจะเพิ่งตื่นใช่ไหมอ่าจะนอนใช่ไหมคะนี่หรือว่าเพิ่ง เพิ่งยังไงคะ คุณวรวัฒน์ฟาร์ม ขอบคุณมากมายสั่งตัวไหนไปแล้วคะ สั่งตัวไหนไปแล้วบ้างเอามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสอบถามพี่ออนได้นะ แล้วใช้เป็นไงบ้างได้ใช้หรือยัง อ่าพี่ออนยังไม่เห็นยอดขึ้นเลยเนาะคุณวรวัฒน์ฟาร์มสั่งไปแล้ว สั่งแล้วสั่งตอนไหนคะ สั่งตัวไหนเอ่ยนะคะสอบถามพี่ออนขึ้นมาได้นะ คุณวรวัฒน์ฟาร์ม ฝันดีค่ะ ฝันดีเนาะแสดงว่าเพิ่งนอนนะคะ พี่ออนก็เพิ่งตื่น แต่ก็จะตื่นได้นะวันนี้ทรมานมาก พอตื่นเช้าบ่อยๆ แล้วเริ่มแล้วนะคะ เพื่อนขาเริ่มออกอาการ <laughs> เริ่มออกอาการตื่นไม่ไหวนะคะ อ่านะคะ มาเข้าสู่รายการของเราอย่างเป็นทางการนะคะ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะนะคะ ซึ่งโดสของเราก็จะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพืชไร่ กลุ่มที่สองก็จะเป็นเรื่องของอ่ายางพารานะคะ ซึ่งแต่ละตัวคุณสมบัติจะแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันไป ทีนี้นะคะ เสียงไฟสำรองแน่เลย เสียงดัง พี่ออนแก้ไม่เป็นนะ ปล่อยไว้งั้นก่อนนะคะ ถ้าถ้าดับ ถ้าอยู่ดีพี่ออนหายนี่คือไม่มีอะไรนะเพื่อนขาคืออาจจะไฟนะคะ ไฟสำรองอาจจะดับหรืออะไรพี่ออนไม่ทราบนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไฟสำรองใหม่แล้วที่น้องพี่ออนอยู่เอ่อน้องเขาไม่มานะคะ น้องเขายังไม่กลับไอ้น้องเขายังไม่มาเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ต้องถ้าเกิดดับไปไม่ต้องตกใจนะเพื่อนขาไม่มีการอะไรนะ อาจจะไฟดับนะคะ